สวัสดีครับนักเรียนอ่านี่ก็พบกับวิชา คาบวิชา ภาษาไทยนะครับ กับคุณครูวิทยวัฒน์แก้วไพบูลย์นะครับ หรือคุณ Kru Bell นั่นเองอีกแล้วนะครับ อ่ะในวันนี้คุณครูก็จะมา พูดในเรื่องของ เอ่อ คุณค่าด้านเนื้อหานะลูกนะจาก งานที่คุณครูสั่งหนูไปนะลูกในหน้าที่เจ็ดสิบสามคุณครูก็เห็นว่าหนูอะ เอออาจจะยังบางคนก็ยังส่งนะครับบางคนบางคนก็ส่งแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ส่งนะ ซึ่งคุณครูก็ไม่ทราบว่า เออหนูจะส่งเมื่อไหร่นะลูกนะ ให้หนูส่งงานครูด้วยนะ ตามงานครูให้ครบนะครับคุณคุณครูมีการเช็คการส่งงานของหนูอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเอาตรงนั้นแหละมาเป็นคะแนนเก็บให้กับหนูนะ โอเคไหมอ่ะวันนี้เรามาดูกันก่อนว่า สิ่งที่คุณครูจะพูดในวันนี้คืออะไร เอออ่ะสิ่งที่คุณครูจะพูดในวันนี้นะลูกก็คือหนึ่ง การวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหานะลูกเราจะมาคุยกันในเรื่องของหลักการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเออทำไมคุณครูถึงต้องเอาเรื่องนี้หยิบมาพูดอีกครั้งนึงนะลูกเป็นการทบทวนนะลูกนะเพราะว่า ในเรื่องของการการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเนี่ยคุณครูก็ได้ทิ้งท้าย แบบฝึกหัดให้เราได้ลองทำแต่ปรากฏว่า บางคนอ่าที่ทำนะลูกนะที่ส่งมาให้ครูดูทั้งในเอ่อใต้คอมเมนต์และก็ใน Messenger อ่าส่วนตัวครูนะลูกนะครูยังเห็นว่ายังทำเอ่อไม่ถูกหลักนะลูกนะเอออ่าสองสิ่งที่จะคุยกันก็คือการ เฉลยอ่าเพื่อให้หนูเข้าใจในแบบฝึกหัดมากยิ่งขึ้นนะลูกนะอ่ะ เรามาดูในเรื่องของเนื้อหากันก่อนลูกหลักการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหานะสิ่งที่หนูจะต้องดูเลยนะลูกมีหลักๆเลยก็คือสองอย่างนะลูกนะสองอย่างเลยมีอะไรบ้างล่ะ อ่าก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าคุณค่าด้านเนื้อหานั้นเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างเออสิ่งที่หนูจะต้องดูนะลูกมีอยู่สองอย่างหนึ่งรูปแบบอ่าอันนี้คือหัวใจหลักเลยคือหนูหนูจะต้องดูว่า งานนั้นอะมีรูปแบบการประพันธ์หรือการแต่งอะแบบไหนเออ เพื่อที่จะอะไรล่ะเพื่อที่จะพิจารณาว่างานที่เราอ่านอยู่นั้นอะเป็นคำประพันธ์อ่าชนิดใดร้อยแก้วหรือร้อยกองเออลักษณะการแต่งถูกต้องตามลักษณะที่เอ่อ มีการมีรูปแบบการแต่งที่ตายตัวไหมเออแล้วมันถูกต้องหรือไม่เออ หรือผู้แต่งเนี่ยเลือกใช้คำประพันธ์ได้เหมาะสมกับเนื้อหาไหมเออหรือการสรรคำนั่นเองก็คือมีการใช้คำเนี่ยถูกต้องไหม อ่าเราดูก่อนก็คือหนึ่งรูปแบบการแต่งอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเวลาเราดูเราก็ดูแค่ว่าเป็นฉันทลักษณ์อะไรเออมีร้อยแก้วหรือร้อยกองนะเอออันนี้ง่ายอ่าสองสิ่งที่เออมีปัญหามีปัญหาเลยลูกก็คือในเรื่องขององค์ประกอบของเรื่องเออ ในเรื่องขององค์ประกอบของเรื่องนี้เขาก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากอ่าเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างหนึ่ง หนูจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องของ สาระอ่าสาระของเรื่องนะลูกนะพิจารณาจากตรงไหนล่ะลูกพิจารณาจาก ที่จากเรื่องที่ผู้แต่งนะลูกต้องการที่จะสื่ออ่ามายังผู้อ่านหรือมายังพวกเราเนี่ยว่าเป็นเรื่องอะไรเช่นเขาเนี่ยต้องการให้เรารู้ข้อเท็จจริงอ่าหรือให้เราเนี่ยแสดงความรู้สึกนึกคิดจากเรื่องที่เราอ่านเออซึ่งสิ่งที่เราจะต้องควรทำนะคือควรจับสาระสำคัญหรือแก่นของเรื่องให้ได้ว่าคนแต่งเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรของเราเออถ้าเราจับแก่นมันได้เราก็จะรู้ว่าสาระสำคัญของเรื่องเนี่ยมันมีลักษณะ อย่างไรเออน่าสนใจไหมหรือว่าแปลกจะแปลกหรือแตกต่างจากเรื่องที่เราอ่านมาก่อนหน้านี้ อ่าสองในเรื่องของโครงเรื่องเอออันนี้ก็สำคัญเลยนะลูกเราจะต้องวิเคราะห์มันอยู่ในองค์ประกอบของเรื่องขาดไม่ได้เลยก็คือโครงเรื่อง ให้เราเนี่ยพิจารณาว่าผู้แต่งเนี่ย มีวิธีการวางโครงเรื่องอย่างไงเออเหมาะสมหรือไม่การลำดับความเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเนี่ยมีวิธีการวางลำดับน่าสนใจไหมเออ อ่ะสาม ตัวละคร พิจารณาว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยมีลักษณะนิสัยบุคลิกภาพหรือบทบาทในเรื่องเนี่ยอย่างไรเออมีพฤติกรรมที่แสดงออกดีหรือไม่ดีเหมือนกับชีวิตจริงมากน้อยยังไงอ่ะยกตัวอย่างในเรื่องของเอ่อบทละครพูดอ่าบทละคร เรื่องเห็นแก่ลูกนั่นเองอ่าแล้วก็วิเคราะห์ว่าตัวละครเขาเนี่ยเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นตัวละครในล้ำมาเห็นไหมพฤติกรรมของในล้ำเป็นยังไงลูกเป็นคนขี้โกงเออเป็นคนที่อ่า เขาเรียกว่าโกงโดยสันดานอ่ะโกงโดยสันดานเห็นไหมนิสัยของเขาพฤติกรรมที่ ในเนื้อเรื่องบ่งบอกได้ชัดเลยก็คือในล้ำเนี่ยเป็นคนติดสุราติดสุรา อ่าอันนี้ก็เป็น บุคลิกที่เนื้อหาเนี่ยเขาบอกเราโอเคไหมอ่ะต่อไปในเรื่องของฉากและบรรยากาศนะลูกนะ สี่นะลูกฉากและบรรยากาศเออก็พิจารณาว่าในเนื้อเรื่องที่ผู้แต่งเนี่ยเขาพรรณนาเนี่ย เขาพรรณนาถึงฉากอะไรเออบรรยากาศ เป็นยังไงบ้างเหมาะสมสอดคล้องกับนิสัยของตัวละครลักษณะตัวละครตัวละครแล้วก็บทพูดของตัวละครไหมเออ ยกตัวอย่างเช่นเขาบรรยายฉากถึงฉากอนาคตเนี่ยอนาคตเลยแต่ตัวละครที่เขาใช้ในการสนทนากันมันเป็นเอ่อตัวละครถอดเสื้ออ่านุ่งจูงกระเบนอ่าแบบนี้สอดคล้องกับฉากไหมลูก อ่ามันไม่สอดคล้องถ้าจะให้สอดคล้องกันก็คือถ้าตัวละครอ่ะมีการถอดเสื้ออ่าและยังสวมใส่จูงกระเบนนั่นหมายความว่าฉากเนี่ยจะต้องดูยังไงลูกดูโบราณดูเก่าโอเคไหมดูเก่าเออ อ่ะสุดท้ายเลยกลวิธีการแต่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องขององค์ประกอบนะลูกองค์ประกอบในของเรื่อง ก็คือพิจารณาว่าวิธีในการเลือกใช้ถ้อยคำเนี่ยและการนำเสนอว่าผู้แต่งเนี่ยเขานำเสนออย่างไรอ่าเช่นเสนออย่างตรงเป็นตรงไปตรงมาไหมเออเสนอโดยตีความจากสัญลักษณ์หรือมีการเปรียบเทียบกันหรือเปล่าหรือนำเสนอโดยการสร้างภาพพจน์อ่าให้เหมือนหรือให้เหนือเลยลูกให้เหนือความเป็นจริงเพื่อดึงดูดความสนใจเออเป็นต้น เหล่านี้เราควรพิจารณาว่าวิธีการต่างๆอ่ะ เหล่านี้มันชวนให้น่าสนใจไหมเออสิ่งที่สำคัญในการเลือกกลวิธีการแต่งก็คือมันน่าสนใจหรือเปล่าเอออ่าแล้วมันต้องน่าสนใจโอเคไหมอ่าสรุปเลยนะลูกในการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาลูกนะสิ่งที่หนูต้องวิเคราะห์เลยก็คือมีสองแบบหนึ่ง รูปแบบการแต่งอ่า สอง องค์ประกอบของเรื่องโอเคไหม อ่ามีแค่สองอย่างและในส่วนประกอบขององค์ประกอบของเรื่องเนี่ยไอ้ข้อที่สองเนี่ยมันจะมียิบย่อยออกมาอีกห้าเรื่องที่หนูจะต้องวิเคราะห์หนึ่งก็คือสาระสาระสำคัญของเรื่องที่หนูได้สองโครงเรื่องอ่ามีการวางลำดับโครงเรื่องถูกต้องไหมเออ เรียงจากต้นเรื่องไปถึงท้ายเรื่องหรือเปล่าเออ อ่ะสามตัวละคร สี่ฉากและบรรยากาศและสุดท้ายเลยนะลูกห้ากลวิธีการแต่งเออสิ่งที่หนูต้องพิจารณาในเรื่องของคุณค่าด้านเนื้อหานะลูกนะอ่ะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของ งานของเราแบบฝึกหัดลูกหน้าเจ็ดสิบห้าเออไม่ใช่ขออภัยลูกเจ็ดสิบสาม อ่ะดูที่โจทย์นะลูกเขาบอกว่าอ่านเรื่องที่กำหนดให้จากนั้นจับคู่ลักษณะนิสัยของตัวละครพร้อมบอกคุณธรรมของตัวละครที่นำไปเป็นแบบอย่างได้เอออ่ะเห็นไหมลูกจากตรงนี้ก็คือให้หนูเนี่ยวิเคราะห์ อ่าอ่านก่อนนะลูกอ่านก่อนอ่านในกรอบสีเขียวที่เป็นเนื้อเรื่องที่เขาให้มาแล้ววิเคราะห์ว่าจากกรอบสีเขียวที่เขาให้เนี่ยเนื้อเรื่องนะลูกเนื้อเรื่องมีความสอดคล้องกับตัวละครสามตัวเนี้ยที่เขายกมาอย่างไรอ่าใน ในเรื่องของกรอบแรกพญาภักดีนรนาถกรอบสองนายล้ำและกรอบกรอบสามแม่ละอออืม อ่ะครูให้เวลาหนูอ่านในเรื่องของกรอบสีเขียวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำกันในเรื่องของเอ่อกรอบด้านล่าง อ่ะให้เวลาอ่านลูก อ่าในส่วนตรงนี้หนู stop อ่านไปนะแล้วหนูก็เรามาดูพร้อมกันเลยว่ากรอบสามกรอบสองกรอบ หนึ่งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขามีความสอดคล้องกับตัวละครในกรอบสีเขียวยังไงเออแล้วเพราะอะไรถึงหนูคิดว่าเขามีความสอดคล้องเออแล้วคุณธรรมในการที่เขายึดถือเนี่ยคืออะไรอ่ะเรามาดูในเรื่องของกรอบพญาภักดีนฤนาถลูกพญาภักดีนฤนาถนฤนาถเนี่ยจากกรอบสีเขียวเนี่ยหนูคิดว่าเขามีลักษณะคล้ายกับตัวละครใดลูก อ่าเฉลยตัวละครแม่นั่นเองอ่าเพราะอะไรล่ะเพราะให้ความรักแก่ลูกทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงไหม อืมจริงอ่าจากในในตัวละครนะลูกก็คือ เอ่อกรธรเนี่ยเขาพยายามจะให้แม่เนี่ยไปทำอะไรทำแท้งเออแต่แม่ทำไหมไม่ทำแถมทำเอ่อเขาพยายามที่จะคลอดลูกออกมาใช่ไหมลูกแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยความยากลำบากก็เหมือนกับพญาภักดีนฤนาถเนี่ยลูก อ่าในเรื่องก็คือไม่ใช่ลูกแต่ไม่ใช่ลูกของตนเองแต่ทำไมรักลูกมากเออเลี้ยงลูกคนนั้นยอมเสียเงินเป็นหมื่นๆนะเป็นล้านๆเลยนะเพื่อที่จะให้ลูกคนนั้นอ่ะได้ดิบได้ดีเออคุณธรรมที่ถือก็คือความรักที่ยิ่งใหญ่เออเห็นไหม อ่ะในเรื่องของนายล้ำนายล้ำ ตัวเอ่อตัวละครนี่ใครลูก อ่ากรธรซึ่งเป็นใครเป็นพ่ออ่าเพราะอะไรล่ะลูกทำไมถึงบอกว่าเป็นกรธรเพราะเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดแต่เรียนรู้ในความผิดพลาดของตนเองอ่าก็เหมือนกับนายล้ำไงลูกที่นายล้ำเนี่ยจำได้ไหมว่านายล้ำอ่ะเคยทิ้งลูกไปก่อนอ่า ถึงจะทิ้งลูกในเรื่องของติดคุกก็เถอะอ่าออกมาจากคุกแล้วควรที่ทำไงกลับมาหาลูกทำงานสุจริตแต่ว่าทำไงลูกอ่าในช่วงแรกอาจจะทำงานคิดอยากจะทำงานสุจริตก็คือทำเป็นบัญชีแต่ผลสุดท้ายเขาไปทำอะไร เขาไปลงทุนกับพ่อค้าจีนเออที่ขายฝิ่นเออทำให้เขาเนี่ยต้องโทษอาญาค้าฝิ่นอีกรอบนึงแต่ยังโชคยังดีที่เขาเนี่ย หลุดพ้นจากโทษตรงนั้นตรงนั้นมาได้ไงลูกเออแล้วทำไมเขาถึงเออสำนึกผิด ใช่ไหมลูกถึงสำนึกผิดได้ก็เพราะว่าเขาเออ มีความรักลูกเหมือนกันอ่าที่แม่ละออยอว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีเออที่เขาเนี่ยมีความคิดว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนดีมากทำให้นายล้ำเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดไงลูกที่ว่าจะมาเกาะลูกกินเออ พอลูกเห็นว่าพ่อเนี่ยเป็นคนดีมากพ่อก็เลยไม่กล้าทำความชั่วหรือทำความผิดใส่ลูกเห็นไหมคุณธรรมที่ยึดถือของนายล้ำก็คืออะไรลูกการมีสำนึกถึงความผิดพลาดของตัวเองเออเห็นไหมอ่ะเรามาดูตัวละครสุดท้ายและใครลูก แม่ละออนี้ใครก็ต้องเป็นลูกเออเห็นไหมใช่แหละต้องเป็นลูกแหละลูกเพราะว่าในเรื่องกรอบสีเขียวกับแม่ละออเนี่ยคือมันมีตัวละครแค่สามตัวไงก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมล่ะเออก็ใช่แหละลูกก็คือลูกอ่ะเพราะอะไรล่ะเพราะเป็นตัวละครที่ทำให้ตัวละครหลักเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งนำไปสู่จุดคลี่คลายของเรื่องอ่าถูกต้องทำไมล่ะลูกเพราะแม่ละออกับลูกเนี่ยในตอนสุดท้ายเนี่ยที่เขาออกฉากมาก็คือเปลี่ยนความคิดของผู้เป็นบิดาหรือผู้เป็นพ่อนี่เองจากความคิดที่ไม่ดีอ่าพอพูดไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยถ้อยคำไม่กี่ถ้อยคำหรือประโยคบางประโยคเนี่ยลูกทำให้คนเราเนี่ยกลับเนื้อกลับตัวหรือมีจิตสำนึกที่ดีมากยิ่งขึ้นเอออ่ะคุณธรรมที่ถือล่ะอ่ะในที่นี้เขาไม่ได้ให้ไว้ไม่ได้ให้ไว้เห็นไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาเออในตรงนี้มันซ่อนอะไรรู้ไหมลูกอ่าในเรื่องของการวิเคราะห์ด้านคุณค่าด้านเนื้อหาเนี่ยเออตรงเนี้ยเขาพยายามจะสอนในเรื่องของการนำข้อคิดไปใช้ด้วยไงลูกเออเห็นเปล่าอ่าซึ่งการนำข้อคิดที่จะไปใช้ในชีวิตจริงเนี้ยจะเป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในคาบที่อ่าในคาบที่อะไรคาบหน้าคาบหน้าที่เราเจอกันนะลูกอ่ะดังนั้นในคาบนี้คุณครูอ่ะจะไม่มีงานให้หนูทำแต่แต่นะลูกฟังครูแต่จะให้หนูเนี่ยกลับไปเออแก้ไขแบบฝึกหัดอันเก่านะลูกทำให้เรียบร้อยจากนั้นโพสต์ใต้คอมเมนต์ครูนะลูกกลับไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ครูอันเก่านะลูกครูจะได้เช็ค <coughs> การส่งงานของหนูด้วยโอเคไหมลูกในคราวหน้าเออที่เราจะมาเรียนวิดีโอกันคุณครูจะต้องมีรายชื่อที่หนูส่งงานแล้วนะลูกนะใครที่ยังไม่ส่งคุณครูก็จะมาทวงอ่าจะมีชื่อหนูในคลิปหน้าด้วยโอเคไหมอ่าอ่าถ้างั้นก็วันนี้ก็ครูมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Oh, I'ma light this shit up.